พายุใหญ่ในสวนมิตรภาพ บ่ายวันหนึ่ง ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม ลมพัดแรง ปุกปุยเงยหน้าดูเมฆ ดูเหมือนฝนจะมาแน่เลย เขาปันรีบเก็บตะกร้าผลไม้ เราต้องปกป้องสวนของเรา ทั้งสองรีบช่วยกันเอาฟางคลุมดิน นกน้อยบินลงมาเตือน ระวังนะ ลมแรงมาก แล้ว ฟุ่มวุ่ม พายุโหมกระหน่ำ ฝนตกหนัก ต้นไม้ไหวแรง ปุกปุยกับเขาปั้นหลบในบ้าน ฟังเสียงลมพัดวูบวาบทั้งคืน พอรุ่งเช้าทั้งสองรีบออกมาดูสวน โอ้ ดอกไม้หักไปหลายต้นเลย เขาปั้นพูดเบาๆ ปุกปุยนั่งลงมองแปลงดอกไม้ที่เคยงดงาม เขาถอนหายใจ แต่แล้วก็นึกอะไรขึ้นได้ เราเคยปลูกมันขึ้นได้ครั้งหนึ่ง เราก็ทำได้อีก พวกเขาเริ่มเก็บกิ่งหัก ถอนหญ้าแห้งและปลูกใหม่ กระรอกมาช่วยหาฟางอีก นกน้อยช่วยหาเมล็ด แม้จะเหนื่อยแต่ทุกคนก็ยิ้ม ไม่นานดอกไม้ก็เริ่มกลับมา คราวนี้แข็งแรงกว่าเดิม เพราะดินชุ่มและเพื่อนๆพร้อมใจ ข้อคิด บางครั้งสิ่งสวยงามอาจถูกลมแรงพัดล้ม แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้และมีเพื่อนช่วยกัน สวนใจก็ผลิบานได้อีกครั้ง